กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง เมื่อนี้บ่าวต่ายก็ได้ถือโอกาสเวลา แจกของให้เด็กๆพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดีทางกรุงเทพเพิ่นฝากมาให้พี่น้องเอ้ยให้แจกยายเอ็น ลูกหลานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม เฮาก็สิเริ่มแจกให้เด็กๆเลยพี่น้องเอ้ย
นุ่งให้
นี่
นุ่งให้
เอาลูก
เอาลูกเอา
ขอบใจนะแม่ลูก
เอาลูกขอบใจเด้อสิว่าบ่เป็น
เออ เออ นี่
เอาลูกเอาเอาลูกเอา
นี่จับมาลูก
เฮ้ยจะมาเกิด
งามแท้นะงามแท้
น้องเดือน
เดือนดิ หน่อยพ่อประจักเบิ้งเอาสีนี่
ที่ไหน
นี่เดือนต้องตัวนี้
เอ้ขอบใจป้าลุงไว้ลูกไว้ขอบใจป้าลุงเออ
เออ
มาไป เอามาไป
เอาได้ทำ เออเอา
เอา
บิ๊กบูมนี่เบิ้งเบิ้ง
นกแม่ลูก
บิ๊กบูมต้องตัวนี้
สบายดีป้าลุงเด็กเออ
เออ
มาลูกมา
เอา
นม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 ก่อนเออ มาสิลูกมา เอา
เอา
ขอบใจไหมลูก
หลบเอาเด้อหลบเด้อ อืม
มา ทำมี นกแม่ทำมี
คุณมีต้องเอาสีนี่ ตัวใหญ่
อ่ะก้อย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 เอาไว้ไว้
เบิ้ง เอา อืม
มามาลูกหลานมา
นี่เออ อืม
นุ่งนะได้บัดนี้ฮะนุ่งมั้ง
อืม อืม
อย่าพาไปเด้อลูกเด้อนุ่งจะก่อน
เอ้ยตัวตัวนี้คือน้อย
นุ่งให้ป้าลุงเบิ่งก่อนเด้อลูกเด้อ
ใหญ่เว้ย
ชบเลย
นี่ เบิ้ง
ล็อกมันนะแม่ บ่ได้บ่ลูก กูกัดหัวทอดกับนุ่งกูกับบ่อยากเข่ากล้องน้ำกันนะ
เบิ้งเจ้าตัวเอาตัวนี้
กูกับบ่อยากเข่ากล้องได้กูเสียชอบกูนุ่งมาลงมา
อืม
โอ้ยตายลูก
ได้
เอามาเอาไว้
ตัวตัวใหญ่ๆนี่ ตัวนี้อยู่ ตัวนี้
มาลูก
อืม
ไปลูกไปเอาไปเอา
ตัวหนมอะไรตายมันน้อยพอตายนะมันน้อย
มาเอาให้ เออเอาให้มีก่อนเออ
ตัวนี้ได้ปะวะ
สีเหลืองค่ะ
ได้ปะเออได้อยู่ดอก
ก็คนบริหนบนะด่าแค่
เอาลูก
ได้หรือเปล่า อันน้อยๆอันนี้น้อย
น้อยๆบ่ นี่ตัวตัวนี้ นี่ ได้แล้วเบิ้ง
วันนี้มาเลย
ให้ผู้น้อยก็ผู้ใหญ่นี่
นี่
โอ้ยชาน้องเออน้องก่อนอันลูกเอาจับเอา
นี่
อืม ผมน้องจะได้ อ่ะตัวเล็กๆนี่ อ่ะตัวเล็กๆนี่เอาให้ ตัวเล็กๆนี่
เออ อืม
เอาก็ก็ลูก มาเอาอ่ะโอ้ยบ่ได้อ่าน
เอา
อะไร นี่เด้
พูดน้อยๆอีก
จะว่าจะบ่พอดีจะโตนะ อ้าว
ยังอีก บ่พอตู้
ไม่ใช่ ว้าวมันเป็นแน่บักโตสบายดีป้าลูกแน่ ใจปะลุง
ดิว
ขอบใจเด้อป่าลุง
น้องปลานินเด้
ถูจ้าถูจ้าไหม
ใช่
ถูขอบใจถูถูจ้าไหมถูถูง่ายถูง่าย
ใช่หนู แม่แบบนี้
ยังไผอีกมาเข้ามาเข้ามา
ตัวนี้ตัวนี้มันใหญ่พูดนางนี่
เอาเอาตัวเลย เปลี่ยนเนาะนี่เนาะ ตัวนี้เนาะ
ไปเด้อ
เบิดแล้วบอก
เขาเห็นมาเอาใครก็บ่เห็นมาเอา เบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ยังหลายอยู่เด้ยังตั้งว่าสิบโต
ยังหลายตัวเติบ ว่ายังยังทันมาครบบ่
ตัวนี้ตัวนี้ บ่ตกแน่ลงโลด
เออนั่งมีนาพอดีป่ะลูก เออ ตาทีที่เอาโต๊ะใหญ่ๆมันจังเอา
บ่ได้ได้
ตอนนี้ผู้คนกำลังมาหับเอาพี่น้องเอ้ยเฮาก็เป็นแจกยายเป็นสะพานบุญให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ลูกหลานกำลังมาหับเอา มันก็กำลังพามาพี่น้อง โอ้มาอีกแล้วบ่ มา ตัวนี้พอดีบ่วะ
พอดี ถูกนะเด้อขอบใจเด้อ
กำลังแจกยายรอคนอยู่พี่น้องเอ้ย
ปาโต ได้ลูกน้อง
ตอนนี้ก็แจกแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแบบคนยังบ่ทันได้มาเบิดบ่จัก เฮาไปบอกกันหลายผู้หลายคนเติบพี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้กำลังมา กำลังมาอีกกำลังมาอีกยังมาบ่ทันครบเบิดพี่น้องเอ้ย เด็กๆคือว่าไปหับมาก็ ส่วนหลายเราก็เอาแต่ผู้เพิ่นบ่ค่อยมีแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นขาดเหลือเราก็ไปหาเพิ่น เพิ่นมาหับเอา พ่อแม่เพิ่นก็พามาพี่น้องเอ้ย เด็กๆลูกๆหลานๆบ้านเรานี่แหละก็ยังหลาย ยังหลายผู้หลายคนเพราะว่าอันนี้ก็ยังบ่ได้ครึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย อืม มามาเอาลูก
มาเอาลูกมาเอา มาในแม่ลูกเข้ามา
มาเลยแม่ดิ
มาไว้ บักหำตัวนั้นนี่นุ่งบ่ได้ดอก
หนบเอาเด้อ หนบนายตายเด้อเออเฮ้ยหาหนบมาเด้อลูกเด้อ
นี่นี่
อืม
หนบอะไรไหม
เออได้อยู่ดอกซำนี้หมอนี่อ่ะเดี๋ยว นี่เอาลูก
ลบให้เลย
ลบเลยบ่
อันนี้จะคนบัดนี้ ปลาโตคือ
มันใหญ่นุ่งได้ดอกมัน
ตัวน้อยโพ ตัวใหญ่
ได้ได้
ตัวใหญ่เบิดเลย
มันตัวใหญ่หมดเลย
ตัวใหญ่หมดลูกยังแต่ตัวน้อย ตัวน้อยค่ะที่ได้
ใช่เลย
อ่าโตหนุ่งเลยเนาะ
ก็
มาเรียนกันลูก
ร้านกูให้กันร้านกูให้ที่อยู่นี่ ร้านจ้ามีเอ็ม
นี่ผมงามบาทนี่ใส่เสื้อใหม่เบิดเลย
หนึ่งก็อยากใหญ่อยากใหญ่หน่อยหนึ่งเลย
ขอบใจป้าลุงดูลูก
ขอบใจป้าแม่จ้าขอบใจป้ามิ้นเห็นไหม
เออ
ใส่เจ้าคณะนี่ฮะ
เรียกถีบแผลเมื่อวาน
เบิกสีส้มขึ้นสิหน่อยกว่า
สีส้มบ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนก็ได้
เอาทำนี่แหละพอดีงาม
บ่มันใหญ่
ใหญ่เออเปลี่ยนทำไม
ใหญ่หมวก
อันนี้ได้ ยังประมาณ
อืม ได้คู่หน้าคู่ตาเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อืม ก็ได้ก็ได้หลายคนเติบพี่น้องเกือบ สิประมาณสี่สิบกว่าคนแหละประมาณนี้แหละ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องบ่าวต่ายสิได้ลาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
สบายดีได้ไหมลูก ยกมือขึ้นเลย
โอ้ยมือแข็งอีกแล้ว